สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน แล้วก็สวัสดีชาวบ้านแนงทุกคนด้วยนะครับ ผมทีเล็กเอง เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นเดือนที่ ห้า แล้วสำหรับภารกิจก่อนอายุ หกสิบ ปี จะต้องมี passive income เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เอ้ย หนึ่งแสน บาท ให้ได้เลยนั่นเองครับ เย้ ก็ถ้าเกิดใครนะครับที่เพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกใช่ไหม ก็จะเป็นคลิปที่ผมอ่ะจะพยายามซื้อหุ้นปันผลนะครับ เก็บเอาไว้ใช้ตอนที่ยามเกษียณนั่นเองครับ ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่นะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยจะดี แล้วอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี หรือ สามสิบ ปีข้างหน้า ก็ไม่รู้ว่าจะดีอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะการที่เรามีรายได้หลายทาง มันก็ย่อมเป็นเรื่องที่ดีกว่า ซึ่งการหารายได้ช่องทางอื่นนะครับ วิธีการที่ง่ายสุดนะสำหรับผมก็แล้วกัน ก็คือการที่ออมในหุ้นปันผลนั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาแชร์ว่าเออที่ผมลงทุนหุ้นปันผลไปในแต่ละเดือนน่ะ มันมีผลเอ่อประกอบการเป็นยังไงงอกเงยมาขนาดไหนแล้วนั่นเองครับ เดี๋ยวถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ก็อันนี้นะครับจะเป็นหน้าตาของเอ่อหุ้นที่ผมลงทุนไปนั่นเองครับ คือหุ้น O หุ้น Realty Income นะครับ เป็นหุ้นที่เอ่อมาจากสหรัฐ แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหา แล้วก็จ่ายปันผลทุกๆเดือนเลย ซึ่งที่ผมเลือกตัวนี้ครับ เพราะผมอะมองว่าธุรกิจมันอะค่อนข้างจะมั่นคง แล้วก็มีการจ่ายเงินสดเป็นสม่ำเสมอ และราคามันนะครับ ก็ยังถือว่าเติบโตได้อยู่ แล้วก็ครั้งนี้นะครับ เป็นครั้งที่ห้าแล้ว คือเดือนที่ห้า ถ้าเกิดว่าใครที่งงว่า อ้าว ขั้นหนึ่งสองสามอ่ะ หายไปไหนล่ะน้องทีเล็ก ก็ผมอยากจะบอกว่า คือช่องผมอะครับ มันโดนปิดไป แล้วก็เพิ่งมาเริ่มทำใหม่อะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนั่นเอง ดังนั้นแล้วถ้าเกิดทุกคนได้เห็นอ่ะ มันก็น่าจะเป็นเดือนที่สี่ และครั้งนี้ครับ ก็จะเป็นเดือนที่ห้านั่นเองครับ รวมทั้งหมดอะ เงินทั้งหมดอะ ก็จะเป็นประมาณ ห้าพัน บาท ผมอะครับ จะลงทุนเดือนละ หนึ่งพัน บาท ไปเรื่อยๆนั่นเองครับ แล้วก็ถ้าเกิดอนาคตอะ เงินมันมากขึ้น ทำงานได้มากขึ้น หรือว่ามีธุรกิจเสริมอะไร ผมก็จะเอามาโปะในนี้ด้วย ให้แบบให้ได้เออผลตอบแทนเร็วๆขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งในเดือนนี้ใช่ไหม เงินปันผลที่ผมได้มาครับ มันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดห้า ดอลลาร์ครับ โดยที่มีการหักภาษีไปด้วยนะ ตรงนี้เห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์แปด ยู เอส ดอลลาร์ ก็เหลือประมาณ ศูนย์จุดห้า ยู เอส ดอลลาร์นั่นเอง ซึ่งผมก็มาดูแล้ว ก็คิดว่าเฮีย <laughs> มันก็จ่ายภาษีไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มันถือว่าตอดไปเยอะนะ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือยังดีนะ ก็คือของดามใช่ไหมนี่แบบไม่ได้ขายของ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากเขาเลยนะ ก็คือปกติถ้าเกิดว่าใครอ่ะที่ซื้อหุ้นสหรัฐอ่ะ จะต้องเสียภาษีปันผลอ่ะ สามสิบ แต่ว่าไอ้ดามอ่ะ เขายื่นเอกสารให้เป็น ดับเบิลยู เอฟ เอ็น ให้ ทำให้จาก สามสิบอะครับ เหลือแค่ สิบห้า เท่านั้น ก็อ่าผมอะลอง convert เอามาเป็นเงินบาทให้ทุกคนดูนะ มันก็ได้ปันผลสำหรับเดือนนี้เลยนะ สิบหก บาทนั่นเองครับ ก็ถือว่ายังน้อยอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตถัดไปก็หวังว่ามันจะเริ่มเยอะขึ้นนะ โดยที่ผมจะเอาเงินก้อนนี้ พร้อมกับเงิน หนึ่งพัน บาทครับ ไป reinvest ให้เงินมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกปีนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดใครที่เห็นโทรศัพท์ผมอะเป็นรอยๆนี้ใช่ไหมถ้าเกิดใครแบบสงสารสมเพชอะไรประมาณนี้ก็สามารถ <laughs> อุดหนุนซื้อโทรศัพท์ผมใหม่ได้นะที่เราก็ทุกคน ก็อันนี้นะครับจะเป็นมูลค่าพอร์ตล่าสุดของผม ก็คือ อ่ามีหุ้นอ่าหุ้นโอนะจะได้ capital gain ไปด้วยนะ สี่เปอร์เซ็นต์ กับเอ่อ Apple แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ Apple นี่ก็แบบเอ่อได้มาจากการรางวัลเชิญเพื่อนนะทุกคน ซึ่งไอ้หุ้นโออ่ะถ้าเกิดใครที่แบบไปดูยิวใช่ไหมยิวมันจะค่อนข้างสม่ำเสมอนะอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งถ้าเกิดคิดผลตอบแทนโดยรวมแล้วใช่ไหมผมอ่ะหักภาษีอะไรนู่นนี่ไปแล้วใช่ไหมมันจะได้หกถูกปะแล้วมันจะได้ capital gain ด้วยผมก็มานั่งลุ้นอยู่ว่าต่อปีมันจะโตสักเท่าไหร่ สมมุติว่าถ้าเกิดสิ้นปีมันได้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะก็ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคน ทุกปี สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่ามันถือว่าโอเคนะสำหรับหุ้นปันผลนะเพราะบางคนอ่ะถือ อี ที เอฟ เนี่ยหรอไหมไอ้พวก เจ พี อี คิว เจ พี ไอ อะไรพวกเนี้ยมันให้ปันผลดีก็จริงแบบ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะแต่ว่าเงินต้นมันไม่ค่อยโตไงมันจะ sideway หรือแย่กว่านั้นมันจะมีแบบ อี ที เอฟ บางตัวเนี้ยให้เงินปันผลอ่ะโตมากๆแต่ว่ามันจะเป็นประเภทกินเนื้อตัวเองครับคือแบบ อ่าควักเงินลงทุนตัวเองอ่ะมาแจกผลไปเรื่อยๆด้วยทำให้วันหนึ่งอะครับไอ อี ที เอฟ ตัวนั้นอ่ะจะมีมูลค่าเหลือศูนย์นั่นเองแลกกับการที่ ได้ปันผลเยอะอย่างเช่นนะอย่างเช่นไอมันจะมีชื่อตัวหนึ่งอ่ะผมจำชื่อไม่ได้แล้วมันจะมีตัวหนึ่งนะที่แบบจ่ายปันผลแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ก็มีเหมือนกันแต่แลกกับว่าไอที่มันเอามาจ่ายมันควักเนื้อเอามาจ่ายครับทุกคนมันเลยแบบดูเยอะ ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นหน้าตาของอ่าการปันผลเห็นได้ว่าเงินปันผลที่มันแจกมาทุกเดือนนะครับของ อ่าหุ้น Realty Income มันโตขึ้นนะเห็นไหมจาก สองจุดหกสาม ตอนนี้ก็เป็น สองจุดหกแปด แล้วแล้วก็น่าจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆอีกที่ผมเลือกหุ้นตัวนี้ก็คือหนึ่ง อ่าราคาไม่ผันผวนมาก ดี ซี เอ ได้ แล้วก็สองก็คือมันสามารถซื้อไปเศษหุ้นได้สามคือเงินปันผลโตสี่ก็คือ cap gain อ่ะก็ยังโตอีก ก็เลยมาลงทุนในตัวนี้ไม่ได้ลงทุนในหุ้นไทยนั่นเองครับ แล้วก็มันจะมีวันจ่ายปันผลนะมันจะจ่ายปันผลมาประมาณกลางเดือนนะทุกคน ก็อ่าวันที่ผมได้ตังค์ไปล่าสุดใช่ไหมก็คือสิบห้าสิงหาซึ่งอันนี้มันปลายเดือนแล้วแล้วพอดีเหมือนไอ ทางดามอ่ะมันเพิ่งทำให้แคปหน้าจอเนี้ยไม่ได้ทุกคนผมก็เลยแคปมาเป็น อ่าจากหน้าจอโทรศัพท์อันนี้แทนให้ทุกคนนั่นเอง จะเห็นได้ว่ามันจะจ่ายปันผลมาประมาณกลางเดือนนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเดือนหน้า มันจะได้ปันผลมาเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้นะครับจะเป็นหน้าตาของความเสี่ยงที่ผมอ่ะคาดว่าจะต้องพูดทุกคลิปเลยเผื่อแบบคลิปไหนคนเพิ่งมาดูแล้วจะงงก็คือหนึ่ง ไม่มีหุ้นไทยที่มันดีกว่านี้หรอ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ามันมี มันดีมากๆ เพียงแต่ว่าเอ่อหุ้นไทยอะครับ มันเอ่อซื้อเปอร์เซ็นต์หุ้นไม่ได้ รวมถึงแล้วอ่าหุ้นไทยอะครับ ผมยัง question เกี่ยวกับการเติบโตในระยะยาวอีก สามสิบ ปี สี่สิบ ปีมากกว่า แล้วก็อย่างที่สองหากปันผล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็แปลว่าถ้าเกิดผมลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับ ผมควรจะ มองหาผลตอบแทนที่สูงกว่าหุ้นไทยระดับหนึ่งนิดหนึ่งก็แล้วกัน เพราะว่ามันเสียภาษีสูงกว่าหุ้นไทย เพราะหุ้นไทยเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหุ้นต่างประเทศเสีย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามก็คือการเติบโตเทียบกับ อี ที เอฟ และก็ค่าธรรมเนียม ในที่ผมบอกไปนะว่า อี ที เอฟ อะมันบางตัวมันจะเป็นผลดีก็จริง เพราะว่ามันอาจจะมาจากการเอ่อ cover short เอาเงินจาก short มาจ่าย เอาทุนตัวเองเอามาจ่ายเป็น เอ็กซ์ เอ็น อะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง ถามว่าระยะยาวอะถ้าเกิดเราโฟกัสแค่เงินปันผลอะมันก็โอเค แต่ว่าถ้าเกิดใครที่โฟกัสเงินปันผลด้วย แล้วก็การเติบโตของ Capital Gain ด้วยครับ ผมว่าอันเนี้ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะ ซึ่งสำหรับผมมองและชอบนะ ชอบก็คือให้เงินอะต้นอะมันโตไปด้วย แล้วก็ปันผลอะโตไปด้วย และอาจจะปรับปันผลน้อยกว่าก็ได้ แต่ขอความสม่ำเสมอแล้วก็มั่นคงนั่นเองครับ สี่ก็คือนำเงินกลับเข้ามาไทย อันเนี้ยก็ยังมันดูดูอยู่ มันจะมีกฎหมายช่วงเนี้ยที่แบบมองว่า เออ ถ้าเกิดเอาเข้ามาช่วงนี้จะไม่เสียภาษีนะ พวกคริปโตก็เฮเฮกันอยู่ แต่ก็ดูว่าในระยะยาวจะเป็นยังไง ซึ่งผมอ่ะ อ่ายังไม่โดนกฎหมายข้อนี้ เพราะว่ายังไม่มีทีท่าว่าจะเอาเงินกลับมาเร็วๆนี้นึกออกไหม นอกจากว่าแบบอ่าบั้นปลายชีวิตแล้วอยากจะถอนเงินมาใช้เงี้ย แล้วมีการจะพยายามจัดหาหรือว่า จะการเงินเป็นผลที่ได้อะครับ ก็จะมาดูกัน แล้วก็ข้อที่ห้าก็คือการจ่ายเงินสดจริงๆ ไอการจ่ายเงินสดจริงๆอันนี้มันค่อนข้างจะสำคัญเลยทุกคน ก็คือแบบเวลาเราได้เงินปันผลมาดริ้งอยู่ในแอปธนาคารเราอะมันจะทำให้เรารู้สึกอุ่นใจมากกว่าเนี่ยหรอไหม แต่ทีนี้ผมก็ลองมาตกตะกอนตัวเองดูแล้วว่าอ่ะถ้าเกิดสมมุติ เราได้เงินปันผลจากธนาคารมันก็จริงถูกไหม แล้วทีเนี้ยเราจะทำอะไรต่อ ผมก็คงไม่ได้ทำอะไรมาก นอกจากจะเอาเงินนั้นน่ะกลับเข้าไป reinvest ต่ออยู่ดี ดังนั้นแล้วอ่ะผมก็เลยกั้นใจตัวเอง ไม่ยอมเอาเงินอ่าไม่ยอมลงทุนในหุ้นไทยดีกว่า เพื่อจะเข้าธนาคารไทย แล้วก็อ่าไปหุ้นสหรัฐแทนแล้วก็ทำการ reinvest เรื่อยๆ เพราะเป้าหมายผมก็คือการ reinvest ไปนั่นเองครับแต่ว่าในอนาคตอาจจะไม่แน่นะ มันอาจจะมีหุ้นปันผลดี หรือว่ามีหุ้นตัวไหนแบบราคาถูกมาก และอนาคตจะเติบโตได้ครับ ผมก็อาจจะซื้อไปก็ได้นะ นี่บอกฉุกเฉินไว้ก่อน แล้วก็ข้อที่หก ไม่มีหุ้นปันผลที่ดีกว่านี้หรอ ก็คือบอกได้เลยนะครับว่ามีดีแน่นอนเหมือนกัน แต่สิ่งที่คนมักจะมองข้ามไปอะครับ คือสองเรื่อง หนึ่งคือความเสี่ยง บางคนน่ะอาจจะมองว่าความเสี่ยงในที่นี้คือด้านอะไรบ้าง คือหนึ่งด้านธุรกิจ ธุรกิจจะเติบโตอยู่ไหม มันจะมีอะไรมาชิดรับหรือเปล่า แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ก็คือความแน่นอนความผันผวนนั่นเอง ก็ถ้าเกิดทุกคนเลือกเอานะ ระหว่าง ใช้ชีวิตแบบโหสวิงลิงโลดมากเงินเดือนแบบเงินเดือนแสนหนึ่งสองแสนแต่บางเดือนอาจจะไม่ได้เงินเลยสักบาทอย่างเงี้ยกับเงินเดือนห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นไปเรื่อยๆทุกคนจะเลือกอะไรทั้งที่แบบวิธีแรกอาจจะได้เงินเยอะกว่าก็จริงนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบต้องการความแน่นอนอะความแน่นอนมันย่อมมีราคามากกว่าความไม่แน่นอนอยู่แล้วอะดังนั้นผมเลยขอเลือกความแน่นอนไปนั่นเองแล้วก็ข้อที่เจ็ดมันจะเป็นการขมวดทุกปมเลยนะ ว่าเงื่อนไขของชีวิตแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันทุกคนนึกออกไหมบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยไอ้ที่ผมลงทุนมาพันเนี่ยน้อยจังเลยคือจริงๆต้องบอกว่าผมยังมีเงินอยู่สำรองอยู่เพียงแต่ว่า ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีและถ้าเกิดใครอยู่ช่วงนี้ก็น่าจะรู้ว่าเศรษฐกิจอ่ะมันไม่ดีมานานแล้วแล้วมันก็ค่อนข้างจะทรุดในช่วงนี้ผมก็เลยมีการสำรองเงินไว้ทำบางอย่างเอาไว้ฉุกเฉินกันละกันไว้ง่ายก็เลยพอใจที่จะลงทุนเท่านี้ก่อนแล้วถ้าเกิดเอ่อตัวเองเติบโตมากขึ้นได้เงินเดือนมากขึ้นหรือว่าชีวิตมันคงมากขึ้นอย่างเงี้ยก็ค่อยจะไปลงทุนเพื่ออาจจะเดือนละห้าพันเดือนละหมื่นสองหมื่นอะไรประมาณนี้ก็ย่อมได้แล้วก็อย่างที่สองก็คือไอ้เงินต้นที่ผมอยากจะได้ก็คือ สองล้านเอ้ยยี่สิบล้านใช่ไหมจริงๆผมมองไว้แล้วแหละว่ามันไม่สามารถได้มาจากการทำงานประจำหรอก บางคนใช้ทั้งชีวิตอะยังอาจจะหาไม่ได้เลยยี่สิบล้านอะผมก็เลยมองว่าเออมันต้องมาจากการทำอย่างอื่นเช่นทำธุรกิจ ลงทุนหรือว่าการเทรดเทรดอะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็พยายามจะทำอยู่ แล้วก็ บางคนก็บอกว่าเงินเดือนแสนหนึ่งเงี้ยบางคนอาจจะมากไปก็ได้บอกโอ้ยจะพาระยะแสนหนึ่งจริงๆก็ไม่ถึงหรอกแต่ว่าบางคนก็บอกว่าเออแสนหนึ่งอะจะไปพออะไรกว่าจะอายุหกสิบตายร้อยหนึ่งเงี้ยเดี๋ยวนี้โอ้โหวิทยาการการแพทย์อะโหให้คนเราสามารถอายุยืนได้หนึ่งร้อยปีแต่ว่าจะต้องมาเกษียณอายุตอนสี่สิบห้าปีบ้าไปแล้วก็ถ้าเกิดเราอายุร้อยปีเลยไม่ตายผมว่าตอนนั้นค่าข้าวคงจะละห้าร้อยแล้วทุกคน แต่ถามว่ามันจะกระทบชีวิตผมตอนนั้นไหมจริงๆต่อให้ต่อให้ค่าข้าวอ่ะมันเดือนละเอ้ยวันละห้าร้อยใช่ไหมห้าร้อยเดือนหนึ่งก็หมื่นเท่าไหร่วะ ห้าร้อยพันห้าหมื่นห้าประมาณเนี้ยรวมกับค่ารักษารักษาประมาณเนี้ยผมก็มองว่ามันน่าจะอยู่ในงบแสนหนึ่งอยู่ดีอะ และก่อนหน้านั้นอะถึงผมจะใช้ตอนหกสิบไปยังไงก็น่าจะมีเงินเหลืออยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วอะและนี่ก็คือแบบไม่ได้กัดกินเงินต้นอะไรด้วยยังไงเงินเหลือมันก็ย่อมดีกว่าเงินขาดอยู่แล้วเนี่ยหรอแม่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนและเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะรวยก่อนแก่หรือว่าจะแก่ก่อนรวยนั่นเองซึ่งสุดท้ายนี้นะครับผมจะมาเปิดตารางไฟล์ Excel ให้ทุกคนดูอ่านี้นะครับทุกคนก็จะเป็นตารางไฟล์ Excel ที่ผมได้ทำเอาไว้เกี่ยวกับพอร์ตเกษียณของผมนั่นเองว่าแต่ละเดือนเป็นยังไงบ้างจะมีนี่นะเป้าหมาย ผลตอบแทนต่อปีที่ควรจะได้อ่าแล้วก็คาดหวังผลตอบแทนเท่าไหร่อันนี้เป็นจากเงินปันผลนะอาจจะมี capital gain อะไรประมาณนี้จะเป็นของแถม แล้วก็เงินต้นที่ต้องหาได้คือยี่สิบล้านแล้วก็เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จตอนนี้ ก็บรรจุไว้แล้วด้วยถ้าเกิดใครได้แบบอยากลองไปเล่นก็สามารถเล่นได้นะนี่สมมติถ้าเกิดผมลงไปแบบ เยอะๆเงี้ยเปอร์เซ็นต์ของสำเร็จมันก็เติบโตขึ้นนะทุกคนเห็นไหม หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว <laughs> ก็เอาเป็นว่า อืม เดี๋ยวค่อยทำก็แล้วกัน ที่เห็นได้ว่าเนี่ยผมลงมา หนึ่งพัน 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 แล้วก็จดวันที่ไว้ด้วยนะ แล้วก็โน้ตไว้ด้วยว่าแต่ละครั้งอ่ะได้ปันผลมาเท่าไหร่ ก็คือตอนนี้ผมได้มาปันผลมา สิบหก บาทใช่ไหม ถ้าเกิดตกต่อเดือนแล้วอ่ะ มันก็น่าจะได้ประมาณ ศูนย์จุดห้า สตางค์ ซึ่งผมก็ลองมาคิดดูแล้วแหละ ถ้าเกิดผมยังเก็บประมาณนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม จนถึงสิ้นเดือนอ่ะ ผมจะได้ปันผลนะ เดือนละ หนึ่ง บาท โห รวยแย่เลย หนึ่ง บาทเนี่ย เออคิดอยู่ว่าจะเอาไปซื้ออะไรเย็นนี้ดี ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ก็พยายามจะเก็บเงินไปก่อน หางานที่มันมันคงทำหรือว่าเออมีความไม่แน่นอนในชีวิตอ่ะ ก็พยายามจัดการไปก่อน ในเบื้องต้นนี้ก็พยายามจะไม่ก่อหนี้ก่อสินมากประมาณนี้ก็แล้วกัน ถ้าเกิดใครที่แบบดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ดูกันใหม่เดือนหน้าว่าเออปันผลของผมจะโตไปสักเท่าไหร่ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ ไว้เจอกันครับ